ครับ สวัสดีครับ จากเพจไม้มงคลลิ้นมังกรนะครับ อ่าฮะจากเมื่อเช้านะครับ ที่เรา อ่าบอกว่าจะมี กล่องละร้อยครับ กล่องละร้อยกล่องละร้อยเท่านั้น หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ นะฮะกล่องละร้อยรวมส่ง เอ่อกติกาง่ายๆนะครับ ก็คือ อ่ากด ติดตามนะครับใน YouTube ก็คือบางคน ต้องลงบัญชี YouTube ก่อนนะครับ ถึงกดติดตามได้ นะครับ ก็คืออ่า เราก็เป็นกติกาง่ายๆ ก็หนึ่งกล่องเดี๋ยวเราลองมาดูว่า เราจะใส่ได้กี่ต้นนะครับ ก็คือเนี่ย อันนี้เราจัดไปสองกล่องแล้วนะครับ สองกล่อง แต่อันนี้อันนี้เรายังไม่ได้ห่อนะครับ แต่เวลาเราส่งจริงเราจะห่อนะครับ ก็คือประมาณ เอ่อหลายต้นเหมือนกันนะครับ อือฮึ นี่นะครับ ก็ไซส์กำลังน่ารักรากกำลัง เยอะเหมือนกันครับอ่า อันนี้เป็นบอนเซล นะครับอ่า แล้วเกิดนี่อ่าคนจัดลงกล่องก็นี่ ก็บอนเซลตัวนี้ อ่าห้าต้นนะครับอ่าลองดูลงกล่องได้ไหม อ่าครับผม อ่าบอนเซลห้าต้นคิดว่ายอกี่ต้นดี อ่าแล้วแต่แล้วแต่คนคนแพ็คเลยครับ แล้วแต่คนแพ็คคนแพ็คเขาจะรู้ว่ากล่องขนาดนี้ใส่ได้ประมาณกี่ต้น เพราะค่าส่งทั่วไปเนี่ยกล่องขนาดนี้ อ่าค่าส่งก็อยู่อยู่ที่ประมาณหกสิบบาท นะครับ อ่าอันเนี้ย อ่าบอนเซล สี่ต้น กับ คิดมายอ หกต้นโอ้โหนี่นะครับร้อยหนึ่งนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งรวมส่งด้วยนะครับ ก็คือกฎกติกาของเราไม่ ไม่ยากนะครับ แค่กดติดตามใน YouTube กดกระดิ่งใน YouTube นะครับ คือกดติดตามครับตอนนี้ขอเอ่อ ผู้ติดตามใน YouTube ดีนะครับ อ่าฮะ ก็คือเป็น เป็น YouTube อ่าของผมเองนะครับสร้างขึ้น ก็คือ อันนี้เราลอง เรียกเผยแพร่หลายอย่างนะครับ ก็มีทั้งเพจไม้มงคลลิ้นมังกร แล้วก็กลุ่มไม้มงคลลิ้นมังกร แล้วก็เอ่อถ้าเกิดเป็น YouTube จะเป็นชื่อ Tu Tu นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเฟซ อ่าหน้าเฟซของผมก็จะเป็น Tu Tu นะครับ อือฮึ ก็ตอนนี้ อ่าก็มีลูกค้า บางคนก็ทำตามกติกาก็ได้ มาบ้างแล้วแล้วก็ตัวนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ มีจำนวนจำกัดก็คือเราขอสองตะกร้าแค่นั้น อ่าฮะหรือลูกค้าท่านใดที่ เอ่อ ถ้าเกิดเจอ เป็นคลิปต่อไป ถ้าเรามีเอาออกมาเซลล์อีกก็คือถ้าเกิด คนไหนกดติดตามแล้วก็จะได้รับสิทธิ์นั้นไปเลยนะครับ อือฮึอ่าไหนกล่องต่อไปกล่องต่อไป กล่องต่อไปคนแพ็คบอกโอ้อันนี้เล็กหน่อยเยอะหน่อย นะครับ เล็กหน่อยเยอะหน่อย อ่า ก็ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณห้าหกกล่องนะครับ อือฮึห้าหกกล่อง ก็คือ อ่าจากชุดเมื่อเช้าที่เรา เอาออกมาจากกระถางอะครับ อ่าก็คือก็จะเป็น ประมาณนี้นี่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราหกเอ่อเราห่อส่งจริงๆเราต้องต้องห่อกระดาษด้วยนะครับ อือฮึ อ่านี่นะครับห่อกับกล่องเลย อ่าคิดมายอก็ หรืออาจถ้าเกิดจะมีลูกค้าติดต่อมาเยอะเราอาจจะไปหาหามาให้เพิ่ม และถ้าเกิดคลิปคลิปหน้า อาจจะเป็นพันธุ์อื่นก็ได้นะครับ เป็นไม้มงคลของเรา นะครับในสวนของเรานี่นะครับ ก็มี อ่าไม้มงคลเยอะแยะ นะครับมีฟิโลก็มีนะครับ แล้วก็มีเอ่อ ลิ้นมังกรนะครับลิ้นมังกรก็หลายสายพันธุ์ นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นสิบต้นนะครับต่อหนึ่งกล่อง ทีแรกบอกแค่สี่ สี่ต้นอ่ะตอนนี้แล้วแต่คนแพ็คเลย คนแพ็คจัดไปคนแพ็คบอกจัดได้